ถ้าหลังจากนี้ผมไม่สบายบอกเลยว่าเป็นเพราะผมวิ่งฝ่าฝนไปหอบน้องกลับมาพัสดุปริศนาวันนี้มาจากสำนักพิมพ์อมรินทร์นะคะ
มา
ต้องขอขอบพระคุณทางสำนักพิมพ์มากๆเลยค่ะรอบนี้ก็มีทั้งเรื่องใหม่และเล่มต่อ
ซึ่ง
มีทั้งหมด หก เล่มด้วยกันนะคะ เรื่องแรกอันนี้น่าจะเป็นมันฮวาเล่มต่อนะคะ คือเรื่องท่านพ่อลูกไม่อยากแต่งงานเล่ม
คะ
เจ็ด กับเล่ม แปด เรื่องนี้เรายังไม่เคยอ่านแต่เท่าที่เข้าไปดูโปรยปกของเล่มหนึ่งเนี่ยเหมือนนางเอกทะลุมิติเข้ามาเป็นตัวร้ายในนิยาย แล้วก็คือไม่อยากพบจุดจบเดิมก็เลยบอกเลิกคู่หมั้นไป แต่คุณพ่อเขาก็ไปสรรหาคู่หมั้นมาให้ใหม่อีกแล้วคู่หมั้นคนนี้เป็นองค์รัชทายาทที่ดูจะไม่ใช่คนดีด้วยเรื่องนี้เป็นของสำนักพิมพ์พีโอนี่นะคะ
เรื่อง
ต่อมาคือเรื่องแม่ทัพฮั่วป่วนยุทธภพ อันนี้เป็นเล่ม สาม นะคะ เป็นวายแปลจีนโบราณลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์โรส
คะ
เรื่องนี้เล่มหนึ่งเล่มสองเพิ่งมาเรายังไม่ได้อ่านเลยเล่มสามคือตามมาติดๆเลย
เล่ม
เป็นเรื่องราวของแม่ทัพฮั่วที่ถูกขุนนางที่มีแผนร้ายเนี่ยทำให้เขาถูกส่งไปดินแดนทุรกันดารคนที่เป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงเนี่ยเป็นคนในยุทธภพเป็นเจ้าสำนักทั้งสี่ของสำนักหนึ่งท่านแม่ทัพก็เลยแฝงตัวเข้าไปสืบข่าวข่าวโดยเฉพาะเรื่องราวของท่านเจ้าสำนักรองคนงามที่ชื่อเสียงฉาวโฉ่มากเรื่องต่อมาคือวายเกาหลีแนวซอมบี้ซอมใจชื่อคนแต่งยังเหมาะกับวันฮาโลวีนเลย
ซึ่ง โดย เรื่อง ขนาด Let's meet alive
แล้วพบกันในวันที่รอดตายเรื่องนี้สิ่งแรกที่สังเกตคือเป็นคนแปลคนเดียวกับ
ซึ่ง
Rainbow City ซึ่งเราชอบมาก แวะจากปกเรื่องนี้ก็มีความคล้ายๆกันแต่สองเรื่องนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ เป็นเรื่องราวของโลกที่กำลังเผชิญกับการระบาดของไวรัสซอมบี้ตัวเอกของเราทั้งสองคนเนี่ย
แล้ว
คนหนึ่งเป็นคุณชายตระกูลไฮโซ อีกคนเป็นอดีตทหารหน่วยรบพิเศษ ตอนนี้เป็นบอดี้การ์ดให้คุณชายคนนี้น่าจะเป็นแนว
ก็
survivor หนีซอมบี้กันมาก็คือต้องพักหลบไปกรีดก่อนม่วงแบบนี้จะเป็นใครไปได้
ต่อ กล่อง
นอกจากคุณมุนแดนี้เป็นกล่องของเรื่อง
อัน
Debut or Die เล่ม หก นะคะ ซึ่งตัวเอกของเรื่องเนี้ยคือทั้งย้อนอดีตมาแล้วก็มาอยู่ในร่างของคนอื่นแล้วในหัวของเขาเนี่ยก็จะมีเหมือนระบบทำภารกิจให้รางวัล
แล้ว
ซึ่งทำให้เขาจำเป็นที่ต้องเดบิวต์เป็นไอดอลให้ได้ขอขอบพระคุณทางสำนักพิมพ์อีกครั้งนะคะ
ขอ
เอาไว้เจอกันในรีวิวนะคะทุกคน บ๊ายบาย